ตำรวจพิจิตรถูกรางวัลที่หนึ่งรับทรัพย์ สามสิบ ล้าน ร้อยตำรวจเอกวินัยอาสว่าง อายุ หกสิบ ปี รับราชการตำรวจ อยู่ที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร ถูกรางวัลที่หนึ่ง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสี่ เลขที่ออก ศูนย์สี่หกเจ็ดห้าศูนย์ จำนวน ห้า ใบ เป็นเงินรางวัลรวมกว่า สามสิบ ล้านบาทโดยร้อยตำรวจเอกวินัย หรือหมวดในรถตู้ เล่าถึงความโชคดีในครั้งนี้ว่า ตนเองมีธุรกิจรถตู้ให้เช่าจำนวน สี่ คัน แต่ช่วงนี้ประสบวิกฤตโควิด สิบเก้า จึงไม่มีเงินส่งรถตู้ ก็คิดว่าธุรกิจอาจไปไม่รอด รถอาจถูกยึด จึงไปนมัสการหลวงพ่อเพชร ซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิจิตร มาประดิษฐานอยู่ที่วัดท่าหลวง พระอารามหลวง และได้บนบานศาลกล่าวว่า ขอให้มีโชค มีลาภ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งชุดใหญ่ ซึ่งถ้าถูกรางวัลแล้วจะทำบุญหนึ่งล้านบาท เพื่อบูรณะซ่อมแซมหลังคา พระอุโบสถที่กำลังชำรุดทรุดโทรม และทางวัดกำลังซ่อมแซมอยู่ในขณะนี้ ส่วนเลขที่ซื้อก็เป็นเลขทะเบียนรถตู้ของตัวเอง ที่เฝ้าตามซื้อมาหลายงวดติดต่อกัน จนในที่สุดก็ถูกรางวัลที่หนึ่งสมใจ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ